ทุกคนมาดูผักกูดมันกูดจริงๆโอ๊ยแม่ขา ร่วงนะคะเห็นไหมทุกคนนี่ อยู่ในดงกล้วยนะคะนี่ เขียว
นี่
อ้าว คุณธงชัยไปโผล่อะไรตรงนั้นน่ะ
ดูผักกูดของเราซะก่อน
ผักกูดทำไม
ยอดใหญ่
อ๋อจะโม้ว่าผักกูดยอดใหญ่
ประโยชน์เยอะ
เดี๋ยวพาไปดูพาไปดู
ดูยอดครับ
เดี๋ยวไปดูนะคะนี่ดูยอดนะคะนี่ยอดทั้งหมดเลย
ดูนิ้วชี้นะครับนิ้วชี้
นี่นะ
เห็นไหมครับน้องๆเลย ดูก้านนี้ครับเป็นไงครับ
นี่
ไม่ใช่เพียงก้านเดียวนะครับ
big size
ทั้งแปลง
เป็นผักกูดพันธุ์ big size นะคะ import มาจากสุราษฎร์ธานีนะคะ
แปลงที่ปลูกอยู่กำแพงแสนนะครับ แปลงที่อยู่ที่กำแพงแสนเนี่ยไม่ใช่ยอดเดียวนะครับมาตรงนี้เลย นะครับ
เป็นพันธุ์ยอดใหญ่ คือต้องเข้าใจนะคะทุกคนสุราษฎร์ธานีนะคะนอกจากหอยใหญ่นะคะทุกคนผักกูดก็ยอดใหญ่นะจ๊ะเธอ
นี่ครับ
นะหอยใหญ่ผักกูดก็ยอดใหญ่แต่เป็นเอามาปลูกไว้ที่กำแพงแสนนครปฐมนะคะนี่
นี่ครับดูยอดครับ นี่ครับ
ผักกูด
ปลูกง่ายตายยาก
เป็นดัชนีบ่งบอกความเป็นอินทรีย์ เพราะ เขาไม่ต้องการธาตุอาหารที่เป็นเคมีเลย
เป็นผักสำหรับคนขี้เกียจนะครับคนขี้เกียจดูแลรดน้ำเข้าอย่างเดียวก็พอหญ้าก็ไม่ต้องถอนนะครับสนใจมาดูได้เลยนะครับว่ามันปลูกได้จริงหรือเปล่าตอนนี้เป็นแปลงย่อยนะครับเพราะมีแปลงหลักอยู่ปลูกขนาด1 ไร่นะครับ
ดูยอดอีกทีที่ใหญ่แค่ไหน
นี่ครับ
เนี่ย
อันนี้ถ้าเป็นส่งบริษัทที่เราส่ง
ยอดใหญ่มาก
อยากได้เลยนะครับสหภาพยุโรปที่เราจะไป
ยอดใหญ่มากเลย
เนี่ยครับ กล้ากินหรือเปล่าครับเนี่ย
นะคะ
ดูครับ
เอาแล้วเราไปทำอะไรกินได้บ้างคะกรณีแบบว่าไม่เห็นรู้จักผักชนิดนี้เลยเอาไปทำอะไรกินได้บ้าง
ยำครับผมยำ
ยำแล้วเมนูอื่นอ่ะ
ก็ลวกก็ได้นะครับ เนี่ยครับดูยอดหนึ่งเป็นโออิชิไหมครับเลขหนึ่งไทยเลยไหมครับนี่
อันนี้ยอดเล็กๆของเขาเนาะ
ครับเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับข้างใต้เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยครับ
เอาไปเดี๋ยวย้ำให้อีกทีเนาะสำหรับคนที่บอกอุ้ยไม่เคยกินแล้วอยากกินว่าเอาทำเมนูอะไรได้บ้างเนาะ เอาไปลวกนะคะลวกจิ้มน้ำพริกจิ้มแจ่วเนาะเอาไปยำ
ใช่ ใช่
เอาไปผัดซอสหอยเอาไปแกงส้มเอาไปแกงเผ็ดเอาไปทำได้หมดเลยที่อยากจะทำนะคะ
ยอดนี้สูงจากพื้น1.20 เมตรเลยนะครับ
มีสูงเกือบเท่าคุณธงชัยเลยนะคะนี่ความสูงของยอดนะ
ขั้นต่ำในนี้80 เซนนะครับที่ดูความงดงามของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
เป็นพืชที่เหมาะสำหรับคนขี้เกียจแบบเราเลยนะคะเพราะอะไร
<laughs>
ไม่ต้องไปห่วงเรื่องหญ้านะคะวัชพืชไม่ใช่ปัญหาของผักกูดนะคะนี่เห็นไหม หญ้าก็คือยิ่งมียิ่งดีเป็นผลดี
ที่เขากลัวคือกลัวแค่ตัวนี้ครับ เถาที่คุมแค่นั้นเองเอาแค่นี้ออกแล้วกัน เถาคุมเขาเขากลัว เพราะมันจะคลุม นี่ครับดูยอดครับ นี่ครับ ยิ่งเด็ดยิ่งแตก
เป็นผักที่เหมาะสำหรับเกษตรกรแบบ ไม่ต้องทำเกษตรยากๆเพราะอะไร คือเขาไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของโรคและแมลงศัตรูพืช
ใช่ ใช่
สิ่งที่เขาต้องการคือความชื้นเพราะฉะนั้นจะให้ดูแบบ
ใช่
location นะคะ แบบไกลๆเลยว่า เมื่อก่อนอ่ะอาจจะมีหลายๆคนหรือตอนนี้ก็ต้องมีหลายๆคนเหมือนกันที่เข้าใจว่าผักกูดต้องปลูกแบบมีสแลนพรางแสงให้ข้างบน หรือว่าต้องปลูกริมน้ำแต่จริงๆแล้วเห็นไหมคะทุกคน
โล่ง
อยู่กลางแจ้งแบบนี้นะคะ
โล่ง
เห็นไหมไม่มีต้นไม้ใดๆเป็นหลังคาให้เลยนะคะ ให้เห็นกันไปเลยไม่มีหลังคานะคะนี่อยู่กลางแจ้งแบบนี้เลยนะคะ สิ่งที่เขาต้องการคือน้ำความชื้นแค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้ต้องการว่าต้องมีร่มรำไรไม่จำเป็นนะคะ ใครจะมาเครียดว่าอุ๊ยต้องมีร่มให้นะ ต้องอยู่รำไรนะ หรือต้องไปปลูกริมน้ำนะ ข้ามผ่านไปได้เลยนะคะ ปลูกตรงไหนก็ได้ ขอแค่ให้ในพื้นดินมีความชื้นแค่นั้นเองเห็นไหมคะนี่ ก็จะเขียวแบบนี้ไปเลยนะคะนี่ที่เห็นเนี่ย เป็นแปลงผักกูดนะคะ
ที่เห็นนี่คือกำแพงแสนนะครับธงชัย สวนสมรม
กำแพงแสนนครปฐมนะคะนี่
นะครับ
ข้างหลังดงกล้วยนู้นก็ใช่นะคะ ในดงกล้วยนู้นก็ใช่ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน
แต่สายพันธุ์ของเราเน้นเลยครับเป็นสายพันธุ์ยอดใหญ่
นะคะ
นะครับก้านใหญ่ ยอดใหญ่
ผักกูดแท้จริงแล้วเขาคือเฟิร์นนะคะ ทุกคนเฟิร์นชนิดหนึ่งที่สามารถรับประทานเป็นอาหารได้ส่วนประโยชน์ของเขานะคะ มี เขาเรียกว่าอะไรนะ สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ ระบบหมุนเวียนเลือดนะคะ มีประโยชน์อีกอย่างอื่นเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคน
นี่ครับถ้าเห็นเนี่ยประมาณ
เหมาะสำหรับเป็นพืชอาหารที่ปลูกไว้แล้วอยู่ครั้งเดียว ยาวๆไป
7 ชั่วโคตร
เนาะใช้คำว่า7ชั่วโคตร
แต่สำหรับคนขี้เกียจ
คืออยู่ยาวๆเลยปลูกครั้งเดียวแล้วไม่ต้องขยายต่อแล้วเพราะว่าเขาจะขยายพันธุ์ด้วยวิธีการ3อย่างก็คือสปอร์ของเขานะคะ แล้วก็ตรงที่รากเขาเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆให้เห็นนะคะ ที่โคนของเขาอะนะคะ ในโคนของเขาจะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ เนี่ยพอโคนเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเขาก็จะมีรากเห็นไหมมีรากเหมือนรากกล้วยไม้นะคะนี่ พอไหลไปเขาก็จะไปขึ้นต้นใหม่ได้อีกนะคะ มีจากสปอร์มาจากรากแล้วก็ขึ้นต้นน้องจากต้นแม่อย่างเงี้ยนะคะนี่ นะคะขยายพันธุ์ได้3วิธีปลูกครั้งเดียวเขาขยายพันธุ์ได้เองเลยค่ะเราไม่ต้องไปขยายพันธุ์เพิ่มนะคะ นี่นะคะ ยอดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นผักอีกตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับเกษตรกรจะเอามายึดเป็นอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักได้เลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะผักกูดมัน
พูดมาก
กูด จริงๆนะคะทุกคน